ในสมัยพุทธกาลมีพระภิกษุรูปหนึ่งชื่อว่าพระจักขุปาลเถระท่านเป็นพระอรหันต์ ที่แม้จะตาบอดแต่ก็เป็นผู้มีศีลาจารวัตรงดงามมีความเพียรอย่างแรงกล้าและเป็นตัวอย่างแห่งผลกรรมที่ส่งผลข้ามภพข้ามชาติ จักขุปาละในวัยหนุ่มเกิดในตระกูลแพทย์ที่ร่ำรวยและเชี่ยวชาญด้านการรักษาดวงตาเขาได้รับการศึกษาศาสตร์แห่งการแทนผ่าแทนมาตั้งแต่เยาว์วัยและต่อมาก็เป็นหมอที่มีชื่อเสียงในแคว้นนั้น วันหนึ่งหญิงยากจนคนหนึ่งมาหาหมอจักขุปาละพร้อมกับอาการตาฝ้าฟางนางอ้อนวอนว่า หากท่านช่วยรักษาดวงตาของข้าจนหายดีข้าจะมอบทรัพย์สินให้ตามที่ท่านต้องการ หมอจักขุปาละจึงทุ่มเทรักษาด้วยความสามารถของตนเองจนหญิงผู้นั้นค่อยๆมองเห็นขึ้นทีละน้อยแต่พอนางหายเป็นปกติแล้วกลับไม่อยากเสียทรัพย์สินตามที่รับปากไว้ นางจึงแสร้งทำเป็นว่าตนเองยังไม่หายดีและกล่าวโทษว่าหมอจักขุปาละรักษาไม่ดี หมอจักขุปาละโกรธมากคิดว่านางหลอกลวงข้าถ้าเช่นนั้นข้าก็จะทำให้นางตาบอดจริงๆเสียเลย เขาจึงจงใจหยอดยาพิษลงไปในดวงตาของหญิงคนนั้นทำให้นางตาบอดสนิท ด้วยเจตนาร้ายที่เกิดจากความโกรธแค้นในครั้งนั้น ทำให้หมอจักขุปาละสร้างกรรมหนักโดยไม่รู้ตัว เมื่อจักขุปาละอายุมากขึ้นเขาเริ่มเห็นความไม่แน่นอนของชีวิตแม้เขาจะร่ำรวยมีชื่อเสียงแต่สุดท้ายแล้วก็หนีไม่พ้นความแก่ความเจ็บและความตาย เขาได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าเกิดความเลื่อมใสจึงตัดสินใจออกบวชโดยตั้งปณิธานว่าจะบรรลุพระอรหันต์ให้ได้ พระจักขุปาลเถระเป็นผู้มีความเพียรพยายามอย่างยิ่งไม่ว่าแดดจะร้อนฝนจะตกท่านก็ไม่เคยละเลยการภาวนา ท่านเลือกปฏิบัติตามแนวทางของพระพุทธองค์ด้วยการเดินจงกรมทุกคืนโดยไม่หยุดพักเพราะเชื่อว่า หากตนยังละเว้นความเกียจคร้านได้ก็จะสามารถดับทุกข์ได้ แม้ท่านจะเป็นพระที่มีความเพียรสูงแต่กรรมเก่าจากอดีตชาติย่อมตามมาส่งผล วันหนึ่ง พระจักขุปาลเถระเริ่มมีอาการเจ็บตาอย่างรุนแรงดวงตาของท่านค่อยๆมืดลงจนกระทั่งตาบอดสนิท แม้ตาบอดแล้วท่านก็ยังคงปฏิบัติธรรมต่อไปท่านไม่เคยบ่นไม่เคยโศกเศร้าเพราะท่านเข้าใจว่ากรรมเก่าย่อมตามสนองแม้แต่พระอรหันต์ก็ยังต้องรับผลของกรรม แม้ดวงตาจะมองไม่เห็นพระจักขุปาลเถระก็ยังคงเดินจงกรมทุกคืน ท่านใช้เท้ากะระยะทางและเดินไปกลับอยู่บนทางเดินเดิมซ้ำๆวันหนึ่งเท้าของท่านแตกเป็นแผลเลือดไหลออกมาภิกษุรูปอื่นๆ เห็นเข้าก็พากันสงสารและเข้าไปกราบทูลพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงรับสั่งให้พระภิกษุพาท่านจักขุปาลเถระมาพบและเมื่อเห็นว่าเท้าของท่านแตกจริงๆก็ตรัสถามว่า จักขุปาละเหตุใดเธอจึงต้องฝืนเดินจงกรมแม้เท้าจะเป็นแผลเช่นนี้ พระจักขุปาลเถระกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคข้าพระองค์ไม่อยากให้ความเกียจคร้านครอบงำจิตใจจึงมุ่งมั่นเดินจงกรมแม้จะเจ็บปวดก็ตาม พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ดีแล้วจักขุปาและเธอเป็นผู้มีความเพียรและมีปณิธานอันแน่วแน่ เมื่อพระจักขุปาลเถระเดินจากไปพระพุทธองค์ทรงตรัสเล่าเรื่องกรรมในอดีต ให้พระภิกษุทั้งหลายฟัง ภิกษุทั้งหลายพระจักขุปาลตาบอดในชาตินี้ เพราะในอดีตชาติ เขาเคยเป็นหมอ และเคยทำให้หญิงคนหนึ่งตาบอดเพราะความโกรธ เมื่อภิกษุทั้งหลายได้ฟังดังนั้น ก็เข้าใจว่ากรรมนั้นมีผลจริงไม่ว่าใครจะเป็นใครเมื่อทำกรรมใดไว้กรรมนั้นย่อมคืนสนอง พระพุทธองค์ทรงตรัสยกย่องพระจักขุปาลเถระ ว่า แม้จักขุปาละจะตาบอดแต่ดวงตาแห่งปัญญาของเขาสว่างไสวแล้ว เขาเป็นพระอรหันต์ที่หมดจดจากกิเลสเป็นผู้ที่ควรแก่การเคารพ หลังจากนั้นพระจักขุปาลเถระก็ยังคงปฏิบัติธรรมเรื่อยมาจนในที่สุดท่านก็เข้าสู่ปรินิพพานอย่างสงบ ข้อคิดจากเรื่องราวของพระจักขุปาลเถระ 1. กรรมมีจริงไม่ว่าเราจะเป็นใครหากทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลของกรรมนั้นไม่มีทางหนีพ้น 2. ความเพียรเป็นสิ่งสำคัญแม้พระจักขุปาลเถระจะตาบอดท่านก็ยังมีความเพียรในการปฏิบัติธรรมไม่ย่อท้อ 3. จงให้อภัยในอดีตชาติ พระจักขุปาลโกรธแค้นจนทำให้หญิงคนหนึ่งตาบอด ซึ่งนำมาสู่กรรมที่ทำให้ท่านตาบอดในชาตินี้หากเราสามารถปล่อยวางและให้อภัย เราจะไม่สร้างกรรมใหม่ที่เป็นทุกข์ต่อไป 4. อย่าหลงในโทสะ โทสะเป็นเหตุให้เกิดกรรมร้ายหากเรามีสติรู้เท่าทันอารมณ์ของตนเองจะสามารถหลีกเลี่ยงการกระทำผิดพลาดได้ เรื่องของพระจักขุปาลเถระจึงเป็นอุทาหรณ์ให้เราตระหนักว่าชีวิตเป็นไปตามกรรม เราจึงควรสร้างกรรมดีให้มาก เพราะแม้แต่พระอรหันต์ก็ยังต้องรับผลของกรรมในอดีต